เฮ้ยท็อป
หืม
เมื่อเช้าเองได้ดูข่าวช่อง DS Channel ป่ะ
อืมไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่ค่อยติดตามข่าวสารนะเราใช้ไม่ได้เลยถามเฮียก็ได้
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราเล่นทำไมมีอะไร
เดี๋ยวสั่งกาแฟกินกันแป๊บนึง
เออก็ได้ไอ้สั่งน้ำส้มเผื่อด้วยแก้วหนึ่ง
เอาน้ำส้มใช่ไหม
อือฮึ
เฮีย
ครับผม
เอาน้ำส้มหนึ่งแก้ว
น้ำส้มหนึ่งแก้วครับ
กาแฟร้อน
กาแฟร้อน
หนึ่งแก้ว
ครับผมได้ครับรอสักครู่
เอ้ยเฮียกาแฟร้อนผมอะ
ครับ
ไม่เอาขมนะ
โอเค
เฮียไม่เอาหวานด้วยอะ
ได้ได้
เอ้ยเฮียไม่เอาน้ำละ
ไอ้นี่มันกวนซะนะเนี่ย
เห็นเฮีย ไม่ยิ้มเลยอยากให้เฮียยิ้มบ้างเอาเหมือนเดิมมาเฮีย
โอเคสรุปข้าวผัดนะแฮ่
แฮ่
กาแฟสิแหม
กาแฟโอเครอแป๊บนึง
บอกแล้วอย่าไปกวนเขาไม่เชื่อ
ปวดหัวกับเฮียแต่เช้าเนี่ย เอ้าพี่เกต
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาพี่เกศสวัสดีครับ
พี่เกตไปไหนมาเนี่ย
อ๋อพอดีพี่ว่าจะไปทำข่าวเนี่ย
อ๋อพี่เกตนั่งก่อนนั่งก่อนพี่เอามา
นั่งก่อนดิพี่ เออเพื่อนเมื่อกี้ที่ว่าอะไรนะจะคุยเรื่องอะไรอะไรข่าวช่อง DIS
อ๋อนี่เลยต้องพี่เกตได้ข่าวว่าพี่เกตทำงานอยู่ช่อง
อือฮึ
DS Channel เนี่ย
อ่าครับผม
ครับ
พี่เกตเคยสังเกตไหมว่านักข่าวช่องพี่เกตเนี่ยชอบพูดจากำกวม
อือฮึ
พูดจาไม่เหมาะสมเลยเนี่ยพี่
ทำไมเขาพูดไม่เหมาะสมยังไงแบบชอบมโนไปเองงี้เหรอ
ประมาณนั้นก็นักข่าวช่องพี่อะเวลาจบข่าวอะชอบพูดว่าใช่หรือไม่อย่างไรซึ่งมันเป็นการที่ทิ้งคำตอบอะให้คนดูไปคิดเองอะดิพี่
อ๋อแต่ที่น้องเมย์พูดมาก็ถูกต้องนะเพราะตามจรรยาบรรณของนักข่าวเนี่ยก็ควรป้องกันการคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง และต้องรู้แหล่งข่าวที่มาเพื่อให้คนดูเนี่ยรู้ความถูกต้องและไม่บิดเบือน
อืม
อืม
อ๋อครับพี่ผมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ผมก็ต้องขอบคุณพี่นะครับที่ช่วยให้คำแนะนำพวกผมสองคนเพราะต่อไปพวกผมเป็นนักข่าวมือใหม่จะได้ไม่ทำผิดจรรยาบรรณของสื่อ อืมแบบเนี้ย
แบบนี้ดีนะ
ดีนะ
พี่ไปละ
พี่สวัสดีครับ เอ้ยพี่อย่าเพิ่งไปน้ำผมแบบนี้ไม่ดีนะ
ครับพี่ครับพี่เดี๋ยวรีบไปครับเมื่อกี้แวะตบน้ำเด็กมาครับผมของฟรีดีนะ
สำหรับการนำเสนอข่าว ไม่ควรนำเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง หรือไม่รายงานข่าวที่ไม่ทราบแหล่งที่มาของข้อมูลอย่างชัดเจนสำหรับวันนี้แบบนี้ดีนะ หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ